อันนี้ก็เป็นเรื่องจิ้งจกทักห้ามออกจากบ้านหรือว่าจักกิมเนี่ยมันฮ้องเจ๊ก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 ก่อนที่เราจะออกจากบ้านโบราณเปิ้นบอกว่าถ้าจะเดินทางไปที่ไหนเมื่อเดินทางออกจากบ้านแล้วจะกิมฮ้องตักเออจะลงขั้นใดล่ะจะกิมฮ้องตักเสียงจะกิมเจ๊ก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 เปิ้นว่าจะต้องเลื่อนการเดินทางแต่ถ้าบัดใจว่ามาตักสู้ใดก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ถือไปหมดเป็นกำโบราณเปิ้นบอกว่าการที่จะออกจากบ้านพอป้นหัวขั้นใดยังบอกป้นดีอีกเถอะจะกิมหองเปิ้นก็บ่ฮื้อออกจากบ้านเตื้อเฮาจะมีกำแก้จะใดเฮาก็ปิกเข้าไปในบ้านทำไมเป็นเคล็ดอย่างหนึ่งแล้วจากนั้นก็เฮาก็ออกมาจากบ้านทำไมอันนี้เป็นของโบราณโบราณที่เปิ้นบอกฮือเฮาก็ควรจะเชื่อเอาไว้ อันนี้ก็